เปล่งสาธุพร้อมกันเอาก่อน เอาแถวหน้ามาก่อนเอามาเลยลูกแถวเฉพาะแถวหน้าไม่ต้องลูกไม่ต้องเอาเฉพาะแถวหน้าตัวแทนอ่ะแต่ละกลุ่มมาน้องซันมาน้องนี่มาลูกมาตัวแทนก่อน อ่ะพี่เนยเอาขันสีขาวมาตั้งตรงนี้
น้องโอ๊คไงน้องโอ๊คน้องโอ๊คไปแล้ว แถวหลัง
ที่เหลือครับประนมมือไว้ลูกถ้าเกิดหมดเดี๋ยวเย็นนี้สี่โมงไม่ได้กลับ อ่ะพี่เนนช่วยกันจับน้ำลูกเอาตักน้ำอ่ะพี่โอ๊คตักน้ำน้องจับกันลูกหกคนอ่ะทั้งหมดประนมมือขึ้นนั่งพับเพียบดีๆอ่ะน้อมกายอ่ะจับต่อๆกันลูกจับต่อๆกัน อ่ะเทรดมือหลวงพ่อยังไม่เคยสงกรานต์เดี๋ยวกลับไปแล้วสนุกสนานสาดขันอย่างเดียว นะเอาลูกตั้งใจน้องๆจับต่อๆกันเอาเทใส่มือหลวงพ่อลูก อ่ะทั้งหมดเปล่งสาธุพร้อมกัน ตักสักสามครั้งลูกตักให้หมดอ่ะครั้งที่สองตักอีกครั้งหนึ่งอ่าอ่ารดน้ำหลวงพ่อรดมือหลวงพ่อ นะเป็นสิริมงคลลูกนะจะสงกรานต์ปีใหม่ฝึกให้เรารู้ว่าวัฒนธรรมไทยพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ต้องอุปถากดูแล นะให้จิตของเรามีความละเอียดอ่อน อ่า เอาละนะครับ อ่ะหกคนนี้กลับไปนั่งที่เดิม อ่ะลูกกลับนั่งที่เดิม อ่าลูกเทน้ำเอาพี่ซานน้องเล็กลูกเข้าไปล้างเท้าครูบาอาจารย์ลูกตัวน้อยเข้ามาเข้ามาใกล้ๆพระอาจารย์ลูกเอามือลูบที่เท้าท่านอ่าล้างเสมือนหนึ่งล้างเท้าท่านขอให้ล้างเศษเวรเศษกรรมอย่าให้โรคภัยไข้เจ็บออกไปเอาตักอีกลูกให้ครบสามครั้งตักอีกตักอีกนะที่เหลือมือล้างเท้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์กลับไปเราจะไปล้างเท้าพ่อล้างเท้าแม่ในวันปีใหม่ไทยๆในวันสงกรานต์ขอให้เรามีความกตัญญูรู้คุณเดินตามรอยผู้ใหญ่เดินตามผู้ที่ผ่านความทุกข์ยากลำบากเราจะสบายในวันหน้าเดินตามรอยผู้มีศีลสูงเราจะเจริญร่มเย็น อ่ะให้ครบสามครั้ง อ่าละ นะครับอธิษฐานดีๆลูกนะ อ่าเอาทั้งหมดสาธุพร้อมกันสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิอ่ะคราวนี้เดี๋ยวครูบาอาจารย์จะยกเอาลูกเอาผ้าแจกคนละผืนอ่าเช็ดเท้าครูบาอาจารย์ลูก นะฝึกทำให้เห็นกลับไปที่บ้านทำอย่างนี้นะอ่าขอครูบาอาจารย์ครับขอเช็ดเท้าหน่อย นะกลับไปแล้วก็ไปเช็ดเท้าคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านฝึกไว้ลูกความกตัญญูวัฒนธรรมประเพณีแบบไทยๆ รักษาเป็นมรดกไว้ เป็นสิ่งที่ดีงามตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ อ่ะทั้งหกรูปพนมมือขึ้นวางผ้าไว้และกราบลงไปลูกกราบสามครั้งกราบลงไป นะกราบอีกครั้งอีกสองครั้งกราบ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยกโต๊ะเข้ามา เอาละลูก